สวัสดีครับ Toyota Cross สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใหม่ๆเลยอ่า ชุดหุ้มเบาะแบบโซฟานะครับ สีแดงเรดไวน์ นี่ สวยแบบนี้เลย ชุดหุ้มเบาะแบบ นุ่มๆนะครับ แก้เบาะจมเบาะลึกเบาะยุบ จริงๆแล้ว Cross สองพันยี่สิบสี่ เบาะเหมือนกับตัวเก่านะ ไม่มีเปลี่ยนเลย แต่สี สีแดงเรดไวน์เขาอะอ่า สีตรงเนี้ยนะครับ ไม่เหมือนตัวก่อนนะ ตัวก่อนจะซีดกว่า ทำให้เวลา อยู่ภายในรถแล้วเนี่ย สีเดียวกันเลย สวยเลยนะครับ อ่า แบบนี้ ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะ ลักษณะเป็นซิปซ่อนนะครับ สามารถพับเก็บได้ อ่า พับแบบนี้นะครับ แล้วเราเอาเข้าไปเก็บ ตัวพนักพิงก็พับได้เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้เลย อ่า งานตัดตรงรุ่นนะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ เดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเป็นตัวเก่าเป็นยังไง อ่า เราไปดูตัวเก่ากัน ตัวเก่านี่สีเขาจะแบบ จืดกว่าเนาะ อ่า สีเขาจะไม่ได้ออกแดงเรดไวน์สดนะครับ ในขณะที่ ถ้าเป็นตัว ปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นแบบนี้เลย ใครที่สอบถามมาว่าแดงเรดไวน์ใส่แล้วสวยไหม บอกเลยสวยมากครับ อ่า สนใจก็ทักเข้ามาได้นะ อ่า เดี๋ยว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 เบาะไฟฟ้าปรับได้เหมือนเดิมนะ นี่ ปรับได้เหมือนเดิมนะครับ งานเข้ารูปสวยงาม อ่า ปรับได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อ่า แบบนี้เลย สนใจก็แจ้งได้นะ ทางร้านเรายินดีให้บริการ ใครไม่อยากได้สีแดง อยากได้สีอื่น ทำได้เหมือนกันนะ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ Toyota Cross นะครับ ตัวนี้ไฮบริดนะ จริงๆบอกให้ตัวไฮบริดกับตัวธรรมดาเหมือนกันนะ อ่า สำหรับวันนี้ลูกค้าก็มาหุ้มชุดหุ้มเบาะแบบหุ้มเรียบนะครับ แบบลายเรียบๆนะครับ หุ้มเรียบไปตามเบาะเดิมไม่เสริมเบาะนะครับ จะเห็นว่าเบาะจะมีการเว้าเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีวัสดุเสริม อ่า หุ้มเป็นหนังแดงเรดไวน์นะ อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าสีหนังของจริงกับในคลิปอาจจะไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าสีเนี่ยมันจะเพี้ยนไปตามกล้องและองค์ประกอบการถ่ายภาพนะครับ อืม อันนี้ชื่อลายร็อกกี้ อ่า หนังลายปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นลายหนังนะ ส่วนตรงกลางตรงนี้ลูกค้าออเดอร์พิเศษเป็นหนังลายเคฟล่าสีแดงนะครับ ทำได้ อ่า สวยๆแบบนี้ หลังเบาะมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับอ่าของเดิมจะมีแค่ข้างเดียว งานตัดตรงรุ่นเข้ารูปแบบนี้เลย เท้าแขนกลางเท้าแขนกลางเอาออกมาใช้แบบนี้นะครับจะเป็นซิปซ่อนอ่าแล้วก็ รูดขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็อ่ะเก็บเลย เก็บขึ้นไปแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นซิปซ่อน นะเรารูดซิปลงมา แบบนี้เลยปิดทั้งสองข้างมันจะแน่นนิดนึง เรียบร้อยแบบนี้ครับสวยงาม อ่ะ งานตัดตรงรุ่นแน่นอนว่าพับได้นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างแบบนี้เลย ท่านใดสนใจแจ้งเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาได้ Toyota Cross เข้ารูปสวยแบบนี้เลยหุ้มสวมทับนะครับเน้นย้ำไม่ได้รื้อนะสำหรับท่านใดที่ ต้องการรักษาเบาะเดิมนะครับกลัวเบาะเดิมเสียหายนะครับแต่ก็ไม่อยากใส่แบบ free size เพราะว่ามันย้วย อันนี้จะเป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับอย่างเช่นรถมีเด็กหรือว่ารถมีน้องหมานะครับน้องแมวกลัวเบาะเดิมเป็นรอยหุ้มได้เลยสวยงามแบบนี้ เบาะไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าปรับเลื่อนได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับสวยๆแบบนี้เลย เรียบร้อยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ